สิจัด เจ้านายสิจัด full moon party กับพี่แมว full full moon party โทรถามแอนเดียดแอนเดียดมาเที่ยว full moon party บ้านไทยบ่ถามแอนเดียดว่ามาเที่ยว full moon party บ่มาเที่ยว full moon บ่เออพี่แมวมาเที่ยว full moon บ่แอนเดียดว่าถามแม่ยาก่อนว่าซั่นถามแม่ยาลุงเปิดเพลง เจ้านาย เจ้านายเปิดเพลงดังตุ้มตามตุ้มตามหุงข้าวก่อนพอพี่น้องเฮ็ดงานในเจ้านายไป ไปเมืองไทยแล้วบอสรักตอนแรกว่าสิบ่ไปเมืองไทยเด้ข่อยสิไปก่อนเราไปก่อนข่อยเตียวแล้วไปมื้อเช้านี่ <laughs> ลูกน้องจะไปเดือนหนึ่งเจ้านายไปก่อนเพราะยันบ่มีผู้ใดเฮ็ดงานให้เราเขาไปก่อน อันบ่พี่น้องเฮ็ดงานในครัว สิวมันก็เลยมันเลยมีของข่อยน่ะอ่านี่ล่ะมันฮ้อนแม่นบ่อยู่กับครัวอยู่กับล้างจาน มันไปใส่บ่รอดจังแม่นบ่เอ้ยหน้าก็มันยมยากยมยากเอ้ยแต่เราแต่มันหายห่วงมัน อืมเออแต่กี้นี่เว้ยว่ามันอีกหนาอันขี้ข้างคากเอามีดโกนสิวออกมันกูล่ะควันขึ้นอีน้องก๊อบมันอ่ะมันบ่ซวงบ่เซาเทียมันตื่นกันเตความร้อนอันนี้หลายมันอยู่หน้าครัวเจ้านายบอกลุงบอกอันนี้ถ้าเฮ็ดเช็คได้บ่ฉันว่าเฮ็ดได้ฉันดอกเช็ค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 
Huh?
อ่าอันเด็ด for กายยกอัดยกแคนลอกกาไอแคนเอ่อ you
Göra kex?
เช็ค เช็ค
Ah, kex. Kan du det?
อืม yeah you can ยกคุณ
Ja, men jättebra.
มัน it doesn't make any ยกใน
Gör du goda kex?
when I busy you don't use me okay?
Yeah, no, I know. Okay, okay, yeah, yeah.
Ah <laughs> ความซ้ำดำเยอะ
But sometimes I have to use her.
เยอะ
Sometimes I have to.
อืม
Because I have lots to do also sometimes.
อืมมึงจะ มึงจะใส่กูเด้อยามกูยงยงอยู่
สวัสดีครับ
มึงห้ามใส่กูเว้าหยอกกันเด้อมึงกูนี่ครับเขาเป็นหมู่กัน ปกติบายบายไปแล้วกันน้องมันไม่ไป
Ah.
<laughs> เฮ็ดดู
Hej då, hej då Thailand. สวัสดีครับ.